น้ำร้อน
อืม
เข้ากับน้ำลำ
ลำพื้นก็ปรับแล้ว
โอ้ โหดแท้
ใส่ปูนไว้นะบาดปรับพื้นเลยเลย
อืมตัว
สมปูนในป่าเรียบร้อย ปูนน้อยเดียวเยียงดีลูกตาเลย
อืม
ตีนมิตีไม่ใช่
สมมุติ สมมุติว่าเราติดกะโหลนี่แพงบ่แก๊สหนึ่งนี่
หืม
แก๊สหนึ่งนี่
ถึงที่สี่สิบห้าสี่สิบหนึ่งถึงที่
โอ้แก๊สละสี่สิบ
อืม
ธรรมดาเนาะ
ไม่ได้เอาแพงหรอก แพงกับหมูที่ชิบมีเงินหลายนะ
เฮ็ดให้ เนาะเฮ็ดให้ลูกให้หลานเนาะ
หูหูอยู่
เออ
หูอยู่ไฟกันหากินไม่ใช่ถือลอตเตอรี่นะ ถือลอตเตอรี่เออเช้าอย่างสิบล้านหกสิบล้าน
เอ
เก็บเรียก่เรียกแข้งนี่แล้ว
อ
นี่สะสมเก็บออมรอมริบไปที่ได้ เพื่อนหลังนึงมันคงง่ายๆ
เอา โอ้มาแล้วมาแล้วทางนี้ฮึบฮึบฮึบ สุกมาเลยทางนี้ ฮึบได้บ่นั่นน่ะ เทจาก บ่มีเทรุ่นนี้ แห้งถึงแห้ง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนพอๆกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเอ้ย ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำลงแลง เนาะพี่น้องจะมาอัปเดตรีวิวเบิ่งที่บ้านของพ่อน้องแฝดอีกคือเก่าพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเอ้ย เนาะ เอฟ ซี ก็อ่าเพิ่นก็ทักมาอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็คือนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ให้กำลังใจสู้ๆว่าซั่น แต่ก็ ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแฝดก็ได้ ก็สิได้ไปหาพ่อเฒ่าฮดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพ่อเฒ่าฮดที่ว่าเพิ่นหาฮากยาไว้ให้ เอฟ ซี อยู่ทาง อ่าอเมริกาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางอเมริกาว่าซั่น เพิ่นหาไว้ให้จะมีฮากยาดีหลายอย่าง เพิ่นให้เพิ่นเตรียมไว้ให้แต่ว่าโดนได้แหละพี่น้อง แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ไปเพิ่นน่าจะได้แล้วตอนนี้ก็ได้ เนาะได้ยินบ่าวคำไผว่าเพิ่นหาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลูกกรนี่ ตอนนั้นยังบ่ทันแล้วบ่าวคำไผว่า อ่าบางทีอาจจะเรียบร้อยแล้วก็ มีแต่ว่าอีกจักมื้อสองมื้อพ่อน้องแฝดสิออกไปเบิ่งพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวสิ บอกเพิ่นแล้วก็จั่งสิออกไปแล้วก็ส่งขึ้นส่งไปเวียงหั้นนะพี่น้อง ส่งเมือเวียงเพิ่นก็ท่าลัดเอาเพราะว่ามีพี่น้องหรือมีลูกหลานเพิ่นอยู่เวียง เราก็มีแต่ว่าให้เพิ่นส่งที่อยู่มาแล้วเราก็ส่งขึ้นไป เนาะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายรีวิวบรรยากาศอ่าช่วงค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศ กำลังมัด เหล็กอ่าเทคานเทหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าไวสร้างเพิ่นห้าคนก็ ถือว่าก่อแอว เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่าจะเรียบร้อย เพราะว่ายังเหลือสองห้อง เพื่อค่ำเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สามโมง โอเคพี่น้องไป เอาโอเคพี่น้องเนาะก็จะรีวิวอีก อ่า จะได้ผสมปูนนี่บ่ โอ้นี่เด้พี่น้อง เพิ่นสิผสมปูนอีกยังเหลือประมาณคู่หนึง บ่พอซับ อืมแข็งบ่
มันตรง
แน่นจริงๆโอ้ประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่ง
หามันตรงกันเนาะ ตรงว่าคือมันไหนที่เนี่ย
มืออาชีพเพิ่นว่า ป๊าดต่อคือมืออาชีพ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยห้องนี่สุดยอดเลย ป๊าดต่อ
แนะนำนะ ยอดย้ำที่ทำไมแน่
เอาพี่น้องผู้มัด มัดนี่สิแล้วอยู่นี่เนาะ แล้วอีกอ๋อต่อเอาเอา
ใช่ค่ะ แล้วว่าค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยผู้ ติดต่อ สิได้เคลียร์หุบขี้ดินเข้าไปทางในพุ่นอีก ทุบใส่อยู่ใน แล้วเราจังเอาขี้ดินมาถมอีกเทื่อนึง สูงเติบได้นี่พี่น้องเอ้ยคานนี่ผู้ เจ็ดสิบเซน อ่าต่อ นี่แหละสิมาเก็บเคลียร์ทางนี้
ถ่ายจะไว้ได้ดักถ่าย
อ่าทางนี้ทางนี้พี่น้องเอ้ย
ข้างนอกได้ว่าไหนดังแล้ว
เก็บทางนี้เข้ากวดเข้าไปไว้ทางใน พอได้ถมดินบ่หลายเนาะ เฮาสิไปถิ่มมันก็นั่นแหละเป็นดินอันนี้มันก็น่าจะได้อยู่เฮาเอาไปถิ่มใช่เลย ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้พอดีเป็นอันนั้นเลยเลิน ปูหน้าบ้านเลย ปูนเขียวยังอยู่สองศอก ปูนเขียวนี่น่าจะเดืออยู่เนาะ
เดี๋ยวก็ใส่หมู
ฮะ
เดี๋ยวก็เทใส่หมูมันนี่แหละ
เดี๋ยววะ
คุณแรงพ่อกับป้าเลยแล้ว
เอาเอาเอาผสมกันวะ บ่ได้เด้อ
พอคุณแรงพ่อแล้วก็ยาแล้ว
เออ
มันหัวนั่นก็บ่ใส่เลยแล้วนี่ก็บ่ต้องซื้อมาใช้ เทเดี๋ยวพี่ละ
พอแล้วคุณแรงคุณแรงชิบหายสอบเลยแล้วสิ
เออสิบห้าศอก
คุณแรงประมาณชิบหายแล้วก็
เอาหมูพ่อเอา
ได้ปะ อ่า
สองสอง
เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน บางเทื่อมันบ่พอก็ใส่ได้อยู่แล้ววะใส่ได้ได้ให้ใส่เลย อ่าอ่าอ่า
หลายหลังเลยผมเดียว
เดี๋ยวหลายไม่อยากบุญเสียนะเขาผมมากับมันหักมันบ่ครับ
มันนั่นแห้งเนาะ
โครงสร้างมันบ่แข็ง
โอ้มันบ่แข็ง
แข็งตัวคุณแรง
ใช้ปูนผิดประเภทเนาะ
อ๋อ
บ้านมันก็ข้างกระสอบนั่น
ใส่ไว้สำหรับก่อเนาะ
รับก็โบกว่า
โบก
อืมเห็นบ่มเขียนน่ะ
ก็ บ่ได้เทคาน
อ่ามันปี้อืม
โอ้
ตัวนั้นขึ้นโครงสร้างเฉพาะโครงสร้างโดยเฉพาะ
โอ้ต่อ
เคมีมันผสมต่างกันเนาะ
คนละสูตรว่าซั่น
อืมแห้งไว้แข็งไว้นะ
เออแห่ทรายนี่สิพออยู่บ่นี่ พออยู่ดอกเนาะ
โอ้ย
เหลือ
ผมว่าอย่าเพิ่งกัดเก็บ
ไม่ได้ของเมาก็อัดทน
เก็บมันมาเรื่องผมว่าอย่าเพิ่งกัดมาหากัดเก็บเลือดได้กันเลย
เห็น
เนาะ
นี่นะ
แม่มันเมาอัดทนฟองเบียร์ใช่
ฮะ ทรายนี้
มันเอาเลย
นี่นี่อัดทนฟองเบียร์ใช่บล็อก
เหลือครึ่งหนึง
โอ้ยแม่งก็มันเนาะโอ้
มันเมาเลย
ย
อ๋อต่อ
ก็เมาเองเลยนี่
ตามลายมันเป็นรูปฟองเบียร์
สงสัยเนาะ
อืม
เอาโซ่โซ่เวลาได้ก่อนเว้ยเลย
หืม
โซ่ พอได้สี่ทดสอบแล้ว
โอ้
มันดีดแห้งพวกนะ
โอนเด้อัดกล่องเบียร์ใส่บล็อกเลย สุดยอดสุดยอด สั่งอัดบล็อก อ่าตัว
อ๋ออัดอัดอัดส่งเสียงเลยสิ
อืม
อิดกระเดือเนาะอิดกระเนาะ บล็อก
เรียนแล้ว
<laughs> เออ
ไล่ไล่มาไปรถไอ้สี่ตอนน่ะ
ฮะ
ลืมไล่มาไปรถมาตรงไปรถตะกี้นะ
เออคือว่าเดือลายเติบได้นี่
กำไรรถติดกะฮอดมาแล้ว
มัน
ลดลดแหระเบียงมันต้องลดอยู่แล้ว ถึงมันลด ถึงมันลดสมัยตามอันนี้ต้องลดชิมหาย ต้องลดชิมหายอยู่แล้ว
เออ โดยเอาเก็บไว้เนาะเอาก็เก็บไว้มันเก็บไว้
อืม
เอา นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ประมาณ ประมาณนี้เฮือนเสาสิบห้าต้น อ่ากะสิเฮ็ดประมาณนี้ เฮาเฮ็ด อ่าเผื่อไว้อนาคตว่าซั่นซะ มันเฮ็ดทีเดียว เฮาบ่ได้รื้อได้นั่นเรื่อยเฮาเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าซั่น เฮาเฮ็ดทีเดียวแหละ จังอันนั้นเฮ็ดเพื่อสู่ลูกสู่เต้าสั่วลูกสั่วเต้าพี่น้องเนาะ บางวางแผนดีๆจังเฮ็ดมันพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำใดไปส่ำนั้นเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยพุ่น
เอาบ่
กำลังแย่ลวด
เอาบ่
อือโต
ไม่สิ
ใช้คือบ่เข้า คาเล็กบ่ อ่าสงสัยสิคาเล็ก โอ้เขาขี้เหนียงไว้แท้ตะปู อืมสอดไว้ท่า มัดไว้ท่าเนาะ ขึ้นก็เรียบร้อย
นี่ผมมีกรอบไว้ตัวนี้เนาะเบิดเลย
ฮะ ปอกนะ
ท่านได้รัดครับ
มีแต่ปลาไว้ก่อนแล้วถ้าบ่มีปอก
ท่านได้รัด
<laughs> แล้วเจ้าจึงใส่ยาก
รวมเนาะ
แต่รัดปอกใส่เนาะ
ยังยังคันหนึ่ง
นี่จวด
อ่ะพอ
อืม โอเค เอาพี่น้องยังขัดปอก ยังห้องนึงเพิ่นสิได้ขัดปอกใส่เลย ฮ่าทางนี้สิ
มัดมัดกำลังมัด
กำลังมัดมัดผู้เดียวเนาะทางนี้เนาะ
โดยโดยมัด
มัดข้างนี้หรือมัดข้างนั้น
โดย
อ่า
มันมัดพร้อมกันบ่ได้
<laughs> มันมัดยากเนาะ
ต้องมัดทีละข้างเออถ้าสองคนมัดคนละข้าง
เอ อ
คนเดียวต้องย้ายข้าง
โดย นี่เด้วิธีการมัด โมเมนต์เด็กยาวโพดไปจัก
สงสัยอยู่สงสัยเล็กยาวโพดแหละแต่ว่ายังบ่ได้ตัดเนาะ
เนาะ
ก็เลยกลายเป็นซ่าเลยเนาะ ให้เล็กมันยาว
<laughs> เด็กสั่นคือมีอยู่เห็นในโต๊ะบ่
มีบ่
แม่นเดี๋ยวข้อยไปเอามาให้เด้อ
เออจักหน่อยก็ได้โดยโดยก่อน
เอาพี่น้องเลย โอ้ เอานี่เด็กสั่นนี่
โอเคขอบใจขอบใจอ้าว
โอ้สิได้ง่ายกว่า
ที่ง่ายกว่าเก่ากว่าดอกไว้เนาะอืมนี่
แม่น
เออแม่นอยู่ว่า ง่ายกว่าเก่าสิไวกว่าเก่าอยู่
อืม โอ้ แหลกผ้าห่ม
เดี๋ยว
ชื่อ
<laughs>
จะขายเบิดเด้นะชื่อบ่ได้นะ
ว่า เออเขาซื้อเบิดเด้อ
โน
เออ
มีเล็กมีโยมขายบ่
พ่อค้า เนาะ <laughs>
หมาจ้อยเรามีหมาจ้อยมันง่ายกว่าแล้ว
<laughs>
เออ เอามีหมาจ้อยมันง่ายได้
อ๋อโต หยอกผู้สาวเวียดเนาะ
โอ้โหย
ว่าธรรมดาเด้
น่ะติดใจขึ้นมาเอาเอา
ผมจะเอาอยู่หน้า
ลืมป้าลืมฮอดเมียนะฮะ เออ
อ่า
อ๋อ เพิ่นหยอกผู้สาวเวียดอะวะนะ
อืม
มวยเพิ่น
มันอยู่ในผัวคนเล่าอยู่เลย
แม่นบ่
มันจะเอาดิป้าอะไรพวกนี้
<laughs>
มัน
เออ
มันผัวเบียด
โอเคเอาไม้ใส่พิงพอดีนั่นเลยเนาะ
อืม
วางตามไม้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย โอ้ตัว พอดีเลยเด้นี่
มาบ่
อืม แลกผ้าห่มบ่วะ
สิ่งที่กระเบื้องกับแนวมันนี่ เล็กฉากเห็นบ่เล็กตัวซีนะ
เล็กซาก
เล็กตัวซีเล็กโครงฝ้านะ
เล็กโตซีโอ
อืม
รู้จักอยู่
เออ วางแนวมันนี่
อืม
อ๋อเห็นมันดับคนกีดตอกแม่งก็ตีกระเบื้องแค่นั้นโอ้ยมึงไปตายแค่ ออกพี่กับอะไรพวกมันยันกันนะ ไปมันกำมันหลอด
ไปนำกันเอาหลอด
อืม
เข้ากันน้ำลำ
มันลำ
โอ
พื้นก็ปั๊บแล้วอะ
้
ใส่ปูนไว้นะบาดปรับพื้นเลยเนี่ย
โหดแท้ อืมตัว
สมปูนในป่าเรียบร้อย ปูนน้อยเดียวเยียงบีลูกตาเลย
อืม
ตีอยู่ไม่ตีอยู่ใช่
สมมุติ สมมุติว่าเราติดกะโหลนี่แพงบ่แก๊สหนึ่งนี่
หืม
แก๊สหนึ่งนี่
แค่ถึงที่สี่สิบห้าสี่สิบหนึ่งถึงที่
โอ้แก๊สละสี่สิบ
อืม
ธรรมดาเนาะ
ไม่เอาแพงหรอก แพงกับหมูพี่ชิบมีเงินหลายนะ
เฮ็ดให้ เนาะเฮ็ดให้ลูกให้หลานเนาะ
โอ้โหอยู่
เออ
อยู่ไฟกันหากินไม่ใช่ถือลอตเตอรี่เนาะ ถือลอตเตอรี่เออเช้าอย่างสิบล้านหกสิบล้าน
อ่า
เก็บเรียกเรียกแข้งนี่แล้ว นี่สะสมเก็บออมรอมริบคือที่ได้ เงินหลังเงินคงง่ายๆ
เอา อู้มาแล้วมาแล้วทางนี้ฮึบฮึบฮึบ สุกมาเลยทางนี้ ฮึบได้บ่นั่นน่ะ เทจาก บ่มีเทรุ่นนี้ แห้งถึงแห้งถึง อ่า บ่มีเทคุณ อืม จวดจ้าจวดจ้า มาร์กไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหูแทง แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะสว่านแทงเลย อ่าหูลุ่มเนาะ สีเขียวเมจิมาร์กไว้ อ่า แน่นหนาดี ใส่สามตัวนี้จะแน่นหนาดีเนาะ
เออ <laughs> เกาะอยู่ในเด้อ <laughs>
เออ
มือ มือชอบอีกบ่
ข้างนอกนี่
มัน
มือชอบอีกบ่เหรอ
ยาวเลยเป็นอยู่แน่นขนาดแหละ
ไม่อะ
มันอันนั้นเลยเนาะมันกระเทินเฮานั่นเนาะ อ่ากระเทินเฮาสิได้ลื้อ
มือชอบอีกเนาะ
ปกติก็ใช้สองพี่น้องเนาะเพราะว่าคานอยู่ในเฮ็ดคานนอกคานนอกแล้วบัดนี้ เฮามาเบิ่ง ตัวอย่างแหละเฮาสิเฮ็ดคานตรงเลย บ่ได้ใส่คานนอก อ่าแต่คาน ทางขึ้นนี่ทางนี้สมมุติว่าเราสิเฮ็ดบันได ทางขึ้นหรือว่ามันก็อันนี้หั้นนะ มันก็สิโอเคอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยมัน เราเอาคานแต่งแต่เสาก็พอหั้นนะ อ่าถือว่าถ้าเราได้มีโอกาสหรือว่านี่เราก็แต่งแต่เสาหั้นนะ หรือว่า ถ้ามีเงินมีคำแหละถ้าบ่มีก็เราก็ อยู่ไป เนาะ ขึ้นไปแล้วอยู่ อืม จมบล็อกเองบริการเอง
เวลามันสุกกันมันเห็นล้านเนาะ
หึ
มันเห็นล้านเขาต้องสีมันนี่เขาต้องลบเอา
โอ้
ล้าน อ่าบ่ได้ได้ซื้อสาสี สีเทาสีน้ำ
สี
สีเทาสีดำ
สีเทา
อืมสีเทาสีดำสีขาว
อ่า
และก็สีแดงสีแดงสีน้ำมันสีแดง
อ่า เอ่
มันมันบ่มีได้สีนะ
อ โดย
อืม
แล้วเฮาสิมาเฮ็ดได้ไดบัดนี้
เอามาลบเลย
มาลอบ
อืม เอาสีเทาใส่สีขาวใส่สีดำใส่สีแดงใส่ ไอ้เก่งเก่งโป้ลี่มันเป็นของ เป็นของเศษเศษคือเพราะอะไรกับคือเห็ดลายไหมนะ
โอ
อืม้ ผนังมัน
อ่าอ่าการแต่ง
ล้านเลย เห็ดละเห็นเห็ดกับพี่วัดอยู่ รอบถ้าว่าอยากซื้อเป็นทางรถก็ได้
เฮ็ดอยู่ไทย เฮ็ดอยู่ไทยแบบเป็นทางผสมมาก็มี
นี่รอบ
เฮ็ดเฮ็ดเองก็ได้
เห็ดเองเฮาซื้อสีมาแต่งเอา
อ๋อก็ได้คือกัน
อืม เอาหมักโทนไปเลย
อ๋อมักให้เข้มก็เฮาก็ใส่ โทนแต่ละสีว่าง่ายๆซะเฮามักสีใดอยากให้ตัวใดเข้ม การผสมสี
มันเป็นสีออกสามสี่สีไปไปไปมันแบบนี้
อ่า
แล้วก็เอาแว็บมาเคลือบว่ะเหลื่อมมากมาก
โอ้โต
อีจี้นี่กันคัดแล้วก็เอาแว็บเคลือบโอ้ยมึงหุ่นเคาะ
บ่เฮ็ดได้คือกันบ่เป็นน่ะ
มันมีแว็บเคลือบหลายก็
เป็นเป็นอยู่บ่เฮ็ดเฮ็ดได้บ่นั่นน่ะ
ฮะ
เฮ็ดได้อยู่เนาะ
เพราะว่าก็เฮ็ดได้อยู่เลย
โอ้โต
ก็เฮ็ดอยู่ รอบนี้ถ้าเฮาซื้อเป็นสำเร็จรูปมาเนาะมันมีอยู่ในคู่มือทาง ในทางสีอะ
อ่า
และก็ตัวอย่างก็มีขากทางว่า เวลารอบแล้วมันสิออกลายนี่นะ
โอ
ก็เอาพอ้แล้ว รอบนั้นขึ้นกับเฮาโป้แหละ
โดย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 
เฮาโป้เฮาโป้ป้ายไปป้ายไปไปได้เวลาเฮาเคลือบก็มันออกตามหมดนะ
อืม
<coughs> จริงตามอันนี้ ตามเฮาป้ายป้าย ป้ายรอบแรก บัดนี้ถึงเฮาเวลาลงลงแบบลงนั่นมันน่ะ มันสิออกสีมันแล้วหรอก
สิออกสี
อยู่ไทยนี่ครับกำลังอยู่ ผนัง
อยู่ไทยนะ
อืม
อ๋อโต
ที่มีแต่เมืองนอกที่มันแพร่ระบาดนะ
เพราะว่า เพิ่นฮู้เบิดเนาะ
อืม
สร้าง
รอบรอบสี่
ไปทั่วหมดแล้วเดะพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่พี่น้องบล็อกเราก็สิได้เดืออยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ากะบ่ถูกเด้เนาะ สิเหลืออยู่ประมาณ เป็นเป็นร้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเราสั่งมามื้อนี้นี่ อันที่จริงก็ประมาณพันหนึ่งนี่ก็อาจจะพอดีเนาะ ถ้าสั่งมาสามร้อยอันนี้สั่งมาสี่ร้อยมื้อเช้านี่ นี่ สิตกประมาณพันหนึ่งนี่แหละบล็อกเนาะ อันนี้พันเอ็ดเด้สิเหลือประมาณหนึ่งร้อย เอ่อ เหลืออยู่เหลืออยู่ จังแก่ลงไว้พี่น้องเอ้ยไว้ปีหน้าอาจจะก่อขึ้นไปอีก อืมหรือว่า ให้เพิ่นก่อให้หมดเลยบ่ เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ในจังหวะ บอกมันเหลือ อ๋อติดตัว มา คัดปอกก่อนเนาะ
ขัดปอกก่อน
โอ้เพราะว่ามันจังสิได้ยังห้องหนึ่งบ่
ยังห้องนึง
ยังห้องหนึ่ง คัดปอกมันแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเลยจะได้มัดคานเลยเนาะ
อืม
โอ้ตู้สีเฮียนมาจากไสเป็นสร้างนี่
หึ
เฮียนมาจากไสนี่
เฮ็ดตั้งแต่รถแล้วข้อยก็ตั้งแต่ ออกมาแต่
ไทยบ่
ไทย
บ่โต
เข้ามาหาเฮ็ด เป็นลูกน้องเพิ่นแหล้วบ่แม่นเป็นช่างเราเป็นลูกน้องเพิ่น
เช โอ้ แต่ก็เฮาก็เก็บ
อืมเก็บประสบการณ์
ประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็ถือว่าได้เนาะ
ได้อยู่พอได้อยู่
พัฒนาเฮาไปเรื่อยๆ โอ
ประสบ้การณ์ไปเรื่อยๆเอากะ
ถือว่าประสบการณ์จากอยู่ลาวนี่บ่หรือว่าอยู่ไทย
อยู่ลาวเฮาเลย
อยู่ลาวสร้างอยู่ลาว
อืม ประสบการณ์อยู่ลาวไปเรื่อยๆเฮ็ดนำเพิ่นไปเรื่อยๆ
อ่า เฮ็ดไปเรื่อยๆ
พอเพิ่นบ่ตั๋วเฮา
<laughs>
ว่าตอนเท่านั้นเท่านี้เนาะเฮาก็รู้ว่าซั่นซะ
โอ้แม่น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  เพิ่น จังฮู้พี่น้องเอ้ย ตู้สีเป็นไดตู้คำซุมื้อนี้บ่ได้โทรมาบ่
โอ้โทรดินเพิ่นอยู่
โอ
โทรดิ้นเพิ่นอยู่มื้อน่ะ
เพิ่นได้เพิ่นบ่มาเฮ็ดนาบ่ปีนี้
จังหวะ เพิ่นว่ามาอยู่ได
ขาย โอ้โต อยาก
เพิ่นว่าสิมาอยู่
อยากมาอยู่เนาะ
อืม
ชงสิมาอยู่ เพราะว่าคนในเรือนเพิ่น
บ่มีไผหรอก
บ่มีไผสิเฮ็ดนาช่วยพ่อหั้นนะ คือสิมาอยู่ว่าซะ
เฮือนใกล้กันเด้เจ้าเนาะ
แม่น
อืมคือสิเห็นอยู่ดอก
ใกล้กับตู้คำ อ่าโต
โทรดินนำเพิ่นอยู่มื้อนี้
โอ้ใกล้สิพอแล้วบ่นี่จักห้องหนึ่งจักปอก
สิบห้า
สิบห้าปอก
ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้โตทางนี้ก็ได้ พุ่นเก็บคักขนาดพุ่น เก็บกวบ
พอดีพอดีให้ลูกกับว่านั่งดิ่นใช่พอดีนะ
โอ้พอดีแปลนเกลี้ยงเลยเนาะ
โอ้พอใช่
ยังบ่พอบ่
เดี๋ยวหนึ่งอังคารหนึ่งพอ
โอ้ ต้องผสมอีก
เนาะ เฮ้ยแน่เนาะ
โอ้
หน่อยหนึ่งล่อช้ำจะล่อก็ได้เนาะสิเนาะ เดี๋ยวอังคารลมน่ะอังคาร คารตรงนอกน่ะ
ยังคานหนึ่ง
อืม มันจัง
อ่า
มันจังจักพ่อพอดีแล้วเนาะสิ
อยากอยากเลิกว่าเลิกยาอะไร บ่ได้
พอดีคู่หนึ่งเป๊ะ <laughs> อ่าตัว
แพงนะสิ
ฮะ
ปูนแพงแต่เก็บไข่ก็
ปูนแพง แม่นแม่ปูนแดงยังแพงเนาะ สอบหนึ่งเก้าสิบบาทกี่ตัวสั่งมา
คือ ตอนนั้นเจ็ดสิบถึงแล้วเอามาให้เพื่อนเขาจะวาดเทพื้นเจ็ดสิบได้นะ
เจ็ดสิบบ่
เอาแต่แกเองเนาะ
โอ้ไปแก้อยู่พุ่นเจ็ดสิบ
เออ
บาทนี้ก็สิได้ไปแก้เองแล้วแต่ว่ามันมีโอกาส
อันใกล้อัน ลูกเคยเสียงคือไหนปั๊ม
โอ
ร้านให้ญ่นั่นร้านแต่เหรียญนะ
โอ้สิได้ให้เขาถิ่มใช้รถประตูแล้วมาฉบับ
เจ็ดสิบได้นะ
บัด เทพื้นเนาะ จากยามใด
อืม ยามไหน
<laughs> อ่าจากยามใด
โอ้
มันขึ้นราคาอีกแล้วเนาะ อืม
ขึ้นมา แกมาให้ขาดเลย
ปูน แล่นขึ้นไปซุมื้อ
แกมา
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้จบไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เอาพบพ้อกับพ่อน้องแฝดใน อี พี หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้ขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้ก็ได้ อ่าจะได้ก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะเอาสบายดีและสวัสดี